ดวงชะตาคุณที่เกิดในราศีกันย์ประจำปีพุทธศักราช 2556 ครับ ปีนี้ชาวราศีกันย์เป็นปีแห่งการพ้นภัยพ้นจุดตายฟันธงครับ แปลว่าชีวิตของคุณจะมีความรุ่งโรจน์มีความสุขและมีความสำเร็จ ประสบความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาเจริญรุ่งเรืองเรื่องของการเรียนเคยไหมครับขยันอ่านหนังสือแทบตายแต่สอบไม่ผ่านก็มี แต่ปีนี้ชาวราศีกันย์ขยันมากประสบความสำเร็จในการเรียนในการสอบตลอดทั้งปีจะโชคดีสอบได้สอบผ่านและรวมถึงคนที่ไม่อยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียนแต่อยากจะเรียนรู้จะประสบความสำเร็จในการเรียนในการสอบด้วยทุกประการฟันธงครับ เรื่องของการงานชาวราศีกันย์มีจังหวะที่จะประสบความสำเร็จในการงานมีความเจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองเป็นปีแห่งความรุ่งโรจน์ในรอบ 12 ปีในเรื่องของการงานฟันธงครับ ใครเป็นพ่อค้านักธุรกิจไม่ต้องรีรอลุยขยับขยายวางแผนลงทุนใครทำการเกษตรจะปลูกข้าวทำนาลุยรับรองประสบความสำเร็จมีโอกาสมั่นคงเพราะฉะนั้นเมื่อการงานประสบความสำเร็จส่งผลต่อการเงิน เป็นปีแห่งการจ่ายมากลงทุนมากได้เงินมากมีบ้านหลังที่สองเอาไว้ ภาคเหนือลำพูน เชียงใหม่ภาคอีสานโคราชนครราชสีมาขอนแก่นเมืองหลวงเมืองหลักอุดรธานีมีบ้านหลังที่สองเอาไว้ จะเป็นมหามงคลบุญที่เสริมในเรื่องของทรัพย์สินที่คุณสามารถมีได้เป็นได้ความรัก ชาวราศีกันย์ ถ้าคบกับใคร แล้วผ่าน2 ปีนี้มาได้ยังไม่เลิกกันคู่แท้ฟันธง แต่ถ้าเกิดเลิกกันไปแล้วอย่าทุกข์ใจอย่าเสียใจ ไปเสียได้ก็ดีนั่นไม่ใช่คู่แท้ครึ่งปีแรก ถ้าเกิดคุณยังโสดจะเจอคู่รักจากการเดินทางไกลจากการเดินทางไปในต่างประเทศฟันธงครับ ส่วนในช่วงครึ่งปีหลัง จะเจอกันจากการทำงานหรือเกื้อกูลกันในที่ทำงานและแปลความสัมพันธ์จากเพื่อนผู้ร่วมงานมาเป็นคนรักฟันธงครับส่วนในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุ ปีนี้ สุขภาพแข็งแรงตลอดทั้งปีบุญที่ควรสร้าง ชาวราศีกันเนี่ย มีเทพประจำตัวคือเทพพระพุทธทรงช้าง ชาวราศีกันเป็นคนช่างอ่านช่างคิดช่างวิเคราะห์ช่างวางแผนการทำบุญด้วยหนังสือการทำบุญด้วยการสร้างองค์พระพิฆเนศวัดไตรสามัคคีจังหวัดสมุทรปราการและปีนี้เป็นปีแห่งความรุ่งโรจน์ควรจะมีพระพจมุนี หรือพ่อแก่ติดตัวประจำตนชาวราศีกันมีพระพุทธอุ้มบาทเป็นพระประจำราศีผมก็ขออนุโมทนาขอให้คุณสำเร็จสมปรารถนาดังดวงชะตาที่เป็นไปโชคดีฟันธงครับ